สวัสดีครับทุกท่าน การสอนออนไลน์ในช่วง COVID-19 ที่ผ่านมา หลายท่านอาจจะคุ้นกับชื่อของโปรแกรม Loom ที่เอาไว้ใช้ในการบันทึกวิดีโอสื่อการสอน ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือจะบันทึกหน้าจอโปรแกรมอะไรก็ได้ วันนี้เราจะลองมาใช้โปรแกรมนี้ในการสร้างสื่อการสอนกันครับ ท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Loom ได้ หรือจะ Search จาก Google ก็ได้ครับ หากท่านเคยสมัครไว้แล้ว ก็ล็อกอินได้เลยครับ หากท่านยังไม่มี Account ท่านสามารถสมัครได้โดยคลิกที่ Get Loom for Free โดยท่านสามารถเลือกวิธีการสมัครได้ สอง แบบ คือแบบใส่อีเมล แล้วกรอกรายละเอียด หรือจะผูกกับ Google Account ก็สะดวกดีครับ ในช่วง COVID สิบเก้า ที่ผ่านมา ทาง Loom ก็ได้ให้ผู้สอนและผู้เรียนใช้ Premium Features กันแบบฟรีๆ เพื่อสนับสนุนให้ผู้ที่ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ผมไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นนี้สิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ท่านลองดูแพ็กเกจราคาดูก่อนก็ได้ครับ เวอร์ชันฟรีก็ยังคงมีคุณสมบัติที่จำเป็นครบถ้วน และเพียงพอสำหรับการสร้างสื่อการสอน ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องเสียเงินครับ สำหรับการใช้โปรแกรม Loom บันทึกวิดีโอหน้าจอ จะประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกคือ Desktop App หากท่านยังไม่ได้ลงโปรแกรม ท่านก็จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านก่อน คลิกที่ More แล้วเลือก Desktop App สามารถใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac ซึ่งจากการใช้งานต้องขอเรียนให้ทราบว่า คุณสมบัติของ Loom นั้นค่อนข้างจะเทไปทาง Mac ครับ อีกส่วนที่ต้องใช้คู่กันก็คือ Account บนเว็บไซต์ของ Loom เวลาที่ท่านบันทึกวิดีโอ มันจะไม่ได้บันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของท่าน แต่โปรแกรมจะส่งผ่านเน็ตไปบันทึกบนระบบคลาวด์ของ Loom เลย ดังนั้น หลังจากที่ท่านดาวน์โหลดตัว Desktop App มาติดตั้งแล้ว ท่านก็จะต้องล็อกอินด้วย Account เดียวกันกับที่ท่านลงทะเบียนไว้บนเว็บครับ หลังจากล็อกอินแล้ว ท่านจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดเวลานะครับ สังเกตความเร็วเน็ตของท่านตรงนี้ ถ้าเน็ตของท่านช้า ท่านจะโดนลดความละเอียดของวิดีโอลงครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มบันทึกนะครับ เพราะจะต้อง set up กล้อง Webcam และไมโครโฟนก่อน ซึ่งโปรแกรม Loom จะสะดวกตรงที่เขาเอาตัว setup มารวมไว้ที่เดียวกันครับ ถ้าท่านเชื่อมต่อกล้อง Webcam ไว้หลายตัว ท่านก็เลือกได้จากตรงนี้เลย หน้าของท่านก็จะปรากฏบนหน้าจอเล็กๆ นี้ครับ กรอบวงกลมนี่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะเอาหน้าเล็กหรือหน้าใหญ่ สามารถเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ หรือจะปิดไปเลยก็ได้ครับ สำหรับไมโครโฟน ถ้าท่านต่อไมค์ไว้หลายตัว ให้ท่านเลือกตัวที่ท่านต้องการใช้บันทึกเสียงครับ การเลือกไมค์และการตั้งค่าผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแยกต่างหาก ท่านสามารถศึกษาดูได้ครับ การทดสอบไมค์ก็ให้ดูว่าเวลาที่ท่านพูดมันจะมีระดับเสียงขึ้นมา เวลาที่ไม่ได้พูด ไม่ควรมีระดับเสียง ถ้ามีแสดงว่าห้องที่ท่านอยู่มีเสียงรบกวนครับ การกำจัดเสียงรบกวน ผมก็ได้อธิบายไว้ในคลิปต่างหากเช่นเดียวกันครับ Loom มีโหมดการบันทึกอยู่ สาม โหมดด้วยกัน คือบันทึกหน้าจอพร้อมกล้อง Webcam บันทึกหน้าจออย่างเดียว และบันทึกกล้อง Webcam อย่างเดียว สำหรับ Windows ณ เวอร์ชันปัจจุบัน การบันทึกหน้าจอจะบันทึกทั้งหน้าหรือ Full Screen เท่านั้น โหมดการบันทึก Application Window หรือเลือกกรอบที่จะทำการบันทึกเอง จะมีเฉพาะในเวอร์ชัน Mac เท่านั้นครับ เมื่อท่านกดปุ่มเริ่มบันทึก ระบบจะนับถอยหลัง แล้วก็บันทึกภาพและเสียงตามที่ท่านเลือก ระหว่างการบันทึก ท่านสามารถเปลี่ยนโหมดได้ตลอดเวลา จะสลับกล้อง Webcam ย้ายหน้าต่าง ปิดกล้อง ปิดไมค์ สามารถทำได้ในระหว่างการบันทึกครับ รวมถึงสามารถใช้เครื่องมือปากกาได้ เหมือนเครื่องมือของ PowerPoint แต่ปากกาอันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านคลิกไปที่อื่น สิ่งที่เขียนไว้จะหายไปครับ สำหรับ Windows เนื่องจากบันทึกเป็นแบบ Full Screen ได้เท่านั้น ดังนั้นเมนูควบคุมของ Loom ก็จะติดไปกับวิดีโอด้วย หากท่านบันทึก PowerPoint Presentation ท่านสามารถควบคุมแอนิเมชันของ PowerPoint ได้ตามปกติ Mouse Pointer จะถูกบันทึกลงไปด้วย และมีข้อดีอีกอย่างคือเวลาที่ท่านคลิก โปรแกรมจะแสดงไฮไลท์ที่ Mouse Pointer ด้วยครับ แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าท่านใช้ Windows ท่านจะไม่สามารถใช้ Presenter View ได้ เพราะ Loom จะบันทึกทั้งหน้าจอครับ ซึ่งก็จะทำให้ท่านไม่สามารถอ่านสคริปต์ที่ใส่ไว้ในโน้ตได้ครับ ระหว่างการบันทึก หากท่านพูดผิด ให้ท่านเว้นไว้นิดนึง แล้วพูดต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อกันบนเว็บเลย แต่ทางที่ดีท่านควรซ้อมหรือเตรียมสคริปต์พูด พยายามอย่าพูดผิดบ่อยครับ ระหว่างการบันทึก ระบบจะเชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ของ Loom และอัปโหลดวิดีโอของท่านตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเน็ตต้องแรงและเสถียรครับ เมื่อท่านกดหยุดบันทึกแล้ว Loom จะใช้เวลา render วิดีโอของท่านสักครู่ จากนั้นท่านจะสามารถดูวิดีโอที่บันทึกได้ในหน้า My Videos บนเว็บไซต์ครับ ซึ่งวิดีโอที่ render เสร็จแล้ว ท่านสามารถตัดส่วนที่ท่านพูดผิดได้บนเว็บไซต์โดยตรง โดยเลือกวิดีโอที่ต้องการ แล้วเลือกเครื่องมือ Trim ให้ท่านลอง play วิดีโอดูก่อนครับ ถ้าท่านเจอว่าตรงไหนพูดผิด ให้กด Start Trimming แล้วลากกรอบสีแดงคลุมตรงจุดที่ต้องการลบ แล้วกดปุ่มกรรไกรหรือ Remove ครับ หากท่านพูดผิดหลาย ๆ จุด ก็ทำแบบเดียวกันนี้อีกรอบครับ แต่ถ้าพูดผิดเยอะเกิน ท่านก็ลบออกไปทั้งวิดีโอเลยครับ แล้วอัดใหม่ ถ้าตัดออกหมดแล้วก็กด Publish Changes ครับ หลังจากตัดต่อเสร็จแล้ว ท่านสามารถดาวน์โหลดวิดีโอเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เพื่อเอาไปลง YouTube หรือเอาไปใช้งานต่อ หรือท่านสามารถให้นักเรียนเข้ามาดูที่เว็บไซต์ Loom ได้โดยตรงครับ โดยให้นักเรียนเข้าผ่านลิงก์ตัวนี้ ซึ่งค่าเริ่มต้นของโปรแกรมจะกำหนดให้เฉพาะผู้ที่มีลิงก์เท่านั้นที่สามารถดูวิดีโอของท่านได้ วิดีโอจะไม่สามารถถูกค้นหาได้บนเว็บไซต์ ถ้าไม่มีใครเอาไปโพสต์ครับ ผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องสมัครหรือสร้าง Account ถ้ามีลิงก์ก็สามารถรับชมได้ทันที โดยท่านสามารถตั้งค่าการเผยแพร่เป็นแบบสาธารณะ หรือจะกำหนด password ไว้ก็ได้ครับ ส่วนเครื่องมืออื่น ๆ อย่าง Custom Thumbnail หรือปุ่ม Call to Action อันนี้จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของท่านนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่โดยทั่วไปผู้สอนมักจะดาวน์โหลดวิดีโอไปลงที่ YouTube มากกว่าครับ เพราะแบนด์วิดต์จะดีกว่า และเข้าถึงผู้เรียนได้มากกว่า ตัว Free Account ของ Loom ก็เพียงพอครับ